Hey stop ทุกคนครับ วันนี้ผมกับเพื่อนผมจะมาสุ่มเกลือกันนะครับผมว่า ผมจะดวงดีหรือไม่ แล้ว reaction ว่าเพื่อนผมจะได้ Sigma หรือไม่ แล้วเพื่อนผมจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย reaction เฮ้ย กูได้ Sigma ไว้เพื่อน เฮ้ย จริงเหรอ ได้ Sigma ทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Toilet Tower Defense ในการสุ่มตัวนะครับผม เย้ ตอนนี้เพื่อนผมนะครับเบคอน ไป let's go ไป มาสุ่มกันเลย ขอ sell ก่อนนะครับ ปั๊บเฮ้ย Legendary เกลือ ว้าว ว้าว เกลือ เฮ้ย Legendary โอ้เกลือครับทีนี้เกลือเกลือเกลือสองหมื่นเจ็ดแล้วครับผม ตอนนี้ ดูซิว่าเราจะได้ Godly หรือไม่ กับเงินสามหมื่นห้านะครับผม legend จะแตกไหมนะ Godly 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 แตกไหมนะ ก่อนที่จะไป Godly ขอแดงก่อนเถอะ แดงยังไม่ออกมาเลยตอนนี้ เกลือครับผม เกลือ โอ้โห เกลือจังว่า โอ้โห เกลือครับผมอย่าว่าแต่ Godly เลย แรงยังไม่ออกเลยตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โห เกลือขนาด หนึ่งหมื่นสุดท้ายครับผม จะได้ไหม กดลี่ แต่ว่าไปแดงยังไม่ออกเลยนะครับ สงสัยจะเกลือละมั้ง แล้วเพื่อนผมเป็นไงแล้วตอนนี้ยากออกเย็นจังวะเฮ้ย
โอ้โหออก
เจ็ดพันแล้ว ออกไหมวะเนี่ย ลักบูทเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม จะล่มละลายแล้วครับ
อุตส่าห์ฟาร์มมาทั้งวันสองวัน
จะได้ไหม ทุกคน เฮ้ย ซิกมา ได้ซิกมาได้ด้านเหรอ ไหนดูหน่อย เฮ้ย ว้าย หนึ่งมาสุดท้ายครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าผมไม่ได้นะครับ ทุกคนนะครับ ช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม สาธุโรพันเต
รู้สึกเหมือนบทสวดมันจะไม่ได้อะไรเลย
เกลือ
แล้วก็เกลืออีกแล้ว โอ้ยชีวิตกู
เกลือครับผม โอ้โห กอลลี่ไม่ออกครับผม คงจะต้องได้ฟาร์มอีกแล้วนะครับผม ซิกมาออกง่ายจังวะเฮ้ย โอ้ ดีใจกับเพื่อนผมนะครับ โอ้แหลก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  เย้ซิกมา เดี๋ยวเรามาปิดท้ายรายการด้วยการเล่นโหมดหนึ่งรอบกันนะครับผม